คันนี้นะครับคันนี้เป็นตู้หกฟุตครับ ตู้หกฟุตเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันครับจะเหมือนกับห้าฟุตครึ่งคันนู้นเลยนะครับ จะเหมือนคล้ายๆกันนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ เอ่อเปลี่ยนแปลงช่วงล่างจะเป็นสี่สิบแปดข้อนะครับ ช่วงล่างสี่สิบแปดข้อนะครับ roller สิบเอ็ดลูกตู้ก็จะใหญ่ขึ้นเป็นตู้หกฟุตนะครับ อุ้มก็อยู่ที่สองตันครึ่งนะครับอุ้มข้าวจะมากกว่านะครับและเลสเนี่ยเราจะเป็นเป็นเลสหนานะครับหนาเติบเลยนะครับเลสนี่ไม่ต้องกลัวเลยหนาจริงครับโครงสร้างหนาแน่นมากไม่ต้องกลัวผุห้าปีรับประกันไม่ผุแน่นอนนะครับชัวร์ นะครับ ความหนานี่มั่นคงตลอดครับไม่เคยลดไม่เคยหย่อน ผมแนะนำเรื่องถังอีกใบนะครับ นะครับถังในบ้านเราไม่มีแน่นอนครับอลูมิเนียมนะครับ ผมใส่ให้กับลูกค้าคืออลูมิเนียมเลยนะครับ เป็นถังอลูมิเนียมไม่ใช่สแตนเลสแบบใช้กันทั่วไปใช้ไปแล้วรั่วแตกอย่างเงี้ยไม่มีครับผมรับประกัน หนึ่งปี แตกรั่วซึมเคลมฟรีครับ ถังผมนะครับอลูมิเนียมขนาดสองร้อยลิตรนะครับ มีเก ไฟฟ้าให้นะครับเกวัดระดับไฟฟ้าให้นะครับ นะครับมีเรียบร้อยนะครับมีทุกอย่างนะครับ ฝาปิดอย่างดีมีกุญแจล็อกอย่างดีด้วยนะครับเนี่ย ฝาปิดอย่างดีอ่ะนี่เปิดไม่ค่อยออกแล้วนี่อ่ะ นี่มีกุญแจฝาล็อกอย่างดีไม่ต้องกลัว รับประกันหนึ่งปีรั่วแตกซึมเคลมได้นะครับ เออนี่ตัวรถนะครับก็จะประมาณนี้ครับหกฟุตดูแล้วก็ไม่แตกต่างมากรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบ เลทไม่มากเท่าไหร่ก็เลทประมาณนี้นะครับ ปั๊มเราก็ใช้ยี่สิบสามแต่ตัวรถเราจะเป็นเครื่อง J อยู่แล้วรุ่นนี้นะครับจะเป็น J อยู่แล้วนะครับ ดีอยู่แล้วคันนี้ดีจริงๆนะครับ รูปทรงรถก็คล้ายๆกับห้าฟุตครึ่งนะครับเหมือนเหมือนกันแต่ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับเพียงแค่ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นแล้วก็ฐานรากใหญ่ขึ้นตัวตู้ใหญ่ขึ้น นะครับ นะครับมาคุยเรื่องค่างวดครับค่างวด ค่างวดครับเดี๋ยวมาคุยเรื่องค่างวดนะครับ ค่างวดเนี่ย คือผมมีทางเลือกให้สี่ปีนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดาวน้อยหรือดาวมากอะไรก็ตามยอดจัดผมจะอยู่ที่หนึ่งล้านบาท ทุกรุ่นเลยผมจะมียอดจัดแค่หนึ่งล้านบาทจะไม่เกินนี้ผมจัดได้แค่นี้นะครับ เอ่อหนึ่งล้านบาทเนี่ยเรามีทางเลือกให้ให้ลูกค้านะครับ เอ่อสี่ปีปีละสามแสนห้านะครับแปดปีเนี่ยปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่ปีละสองแสนเจ็ดหมื่นห้าส่วนปีที่ห้าถึงปีที่แปดเนี่ย ปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทนะครับ นะครับ ไม่ได้แพงมากอะไรเลยนะครับ คือแต่ถ้าลูกค้ากลัวดอกเบี้ยแพงหรือกลัวอะไรแพงนะครับ ปีเดียวส่งหมดเลยก็ได้ครับผมก็ไม่อยากได้ดอกเบี้ยนะครับอยากได้ต้นนะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ครับตอนนี้เสร็จแล้วสองคัน นะครับ ขอบคุณมากครับ